Twerking like Miley.
โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นะกับเกม FIFA Online 3 ในครั้งนี้ก็มาแลกเชลในทุกวันพุธเวลา 11 โมงทุกวันก็เรียกง่ายๆว่าไม่ต้องเอาตังค์ไปดูหนังเลยวันพุธราคาถูกใช่ไหมเอามาเติมนี่เลย <laughs> โอเคก็เราแลกทั้งหมด 15,000 cash นะก็ถ้าเติมผ่าน AirPay หรือว่าบัตร Garena เนี่ยก็จะราคาเพียงแค่150 บาทนะครับผมถ้าเติมผ่านบัตร True Money หรือว่าบัตรปกติเนี่ยก็จะประมาณ 200 บาทนะครับผมก็จะได้ทั้ง 2 ชุดเนาะก็จะเป็น WC บวก5เป็น top 50 แล้วก็ เป็นแคปซูลเวล19โอ้โหทำไมมันไม่ให้เวล20มาเลยวะแล้วก็CP best 50บวก2ถึงบวก5แหมถ้าได้ให้บวก5มาอย่างเดียวเหมือนการ์ดใบนี้นี่จะแจ่มแมวกว่านี้นะครับผม แล้วก็แคปซูลเวล18เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันมาเราก็มาดูที่ ปีบอลโลก่อน top 50บวก5นะครับผมโรนัลโด ไป ก็ยังแสงม่วงว่าควาเลสมาตัวนี้น่าจะ limited นะครับผมแต่มันก็นะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะอีกใบนะครับผมอันนี้เป็น ID ของผมเองแต่ถ้าใครอยากส่งเข้ามาก็ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปไป เหมาหายแล้วปล่อยครับผมบวก5ฟานเบคเกนบาเออร์เปล่าไปเอ้าหายดิ รออยู่175โตแคมเบลก็ยังบวก2อยู่เหมือนเดิมนะครับผมการ์ดเปิดการ์ดไปนี้ทีไรนี่บวก2ตลอดโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ID ไก่ของผมกันบ้างนะก็ไก่ขนาดไหนก็ลองดูเลเวล1 0% แล้วก็0 EP นะครับผมไก่ขนาดไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเคก็ผมก็เอาไว้สำหรับแบบแลกเชลเฉยๆนะWC top 50ครับผม ไปเลยแสงม่วงโอ้ไม่แสงม่วงว่ะอันติโนวาเลเซีย มา CP best 50ขอแสงม่วงหน่อยแล้วกัน ID หลักก็ถือว่ายังดีไปเนาะแสงม่วง2ใบ ID นี้ มาเถอะ โอ้โห200กว่า อังเดอีเนสตานะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่ประมาณ 200-300M เนาะสำหรับแลกเชลเล็กๆน้อยๆโอเคนะครับผมถ้าอยาก ให้มาเปิดนะก็ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมถ้าหากชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมโอเค bye แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้มาสั้นๆ